ฉันน่ะ ฉันคือ ฉันคืออีโกอิส อิโตชิปัญญาอ่อน มันยิงไปไหนก่อนกูถามจริงเหรอไอ้เหี้ย
กูจะไม่รู้ไหม
สับไก่ซะกำแพง
ส่งให้กูก็จบแล้วส่งให้กูก็การันตีประตูแล้วไอ้เหี้ย
ส่งอะไร มันก็บอกอยู่ว่ามึง
มึงเลิกเบี่ยวดิเหี้ย
กู พอดีมือโกเลยอะ โคตรหวานอะหวานฉ่ำอะ ไกเซอร์อิมแพค อย่างวะนี้เขาไม่เล่นบนฟ้าเขากระโดด แล้วมีศัตรูยอรอแย่งบอลแล้วเขาปัญญาอ่อนแล้วโดนกระแทกใส่ ไหลตะโทเชเนโตนา เอาแล้วไอ้ซองจินอูยังไง ซองเบคอน เนีย ดอนปอลิโอ ใครมันได้บอลไว้เหี้ย
เฮ้ย ไม่พากอ่ะมึงไม่พากต่ออ่ะ มึงไม่พากต่ออ่ะ
นี่มัน อันดับที่สองร้อยเก้าสิบเก้าเชี่ย
โอ้ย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 กูเด้งเลย เอาแล้ว
นี่มันอันดับสองร้อยเก้าสิบเก้านี่นะ เขาสับไกลแล้ว แล้วมันคิดว่าโกปาริโออย่างนี้ยังจะรับได้จริงดิ
ไม่น่าได้
แต่ก็ไม่แน่ล็อกระยะไกลแต่กูก็ไม่ค่อยเชื่อว่ะ
เฮ้ย
มันแค่กระโดดเฉยๆเองนั่นนะ อ่ะมึงไปรอบอลเลยก็ได้มั้ยเดี๋ยวที่นี่ก็ส่ง ส่งจริงๆว่ะส่งไปไหน ส่งไปไหนยิงนะวะ ที่แกแม่งไม่น่าส่งง่ายๆนะ กระโดดแล้ว
โอ้โหย
ยิงเร็วอ่ะ เข้าซะด้วย เข้าแหละเฮียโกปาริโอขนาดนี้ แค่มันกระโดดก็ได้แล้วแต่ไอ้ที่นี่คือแบบระยะไกลมองไม่เห็นนะ ส่งเหรออย่ามาไร้สาระนะ นี่แน่ ยิงเลย เออ ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนโอปัญญาอ่อน มันลอยแล้วนะ โดนแย่งบอลหักขา วิ่มันยิงเลย
มันลอยแล้วอ้าว โอ้ย
แม่งเออ กะโคตรยาก
I am meta vision ไงล่ะฉันอะมี meta vision
fucking แหลก มันก็เย็ดพ่อมึงให้สนุกแล้วกัน โอโตยะนะระวัง
เตะแม่งเลยสัตว์
ฉันก็เคย
รู้ว่าเข้าหรือเปล่า
มันจบแล้วแหละ Blue Lock มันจบแล้วว่ากูเป็นบอทไอ้เหี้ย
ต้องแบบหน้าหน้ารังเกียจกู
จบแล้ว เมตาวิชั่น ที่แกน่าจริงเลยวะ จังเลยที่อยากเกิดเด็กไอ้เหี้ยโคตรปัญญาอ่อนเลย สับไก่ซะ
เอา
ปัญญาอ่อน
ยาอ่อน
ขอเลยนะบอลเนี่ย
เอา
เออบูด
บูด เอา
อ่าเหี้ยบอลไม่ออกตีนี้ที่นี่ นี่แต่ก็ไม่รู้เห็นว่ะ
เอาเอาแต่ละคนเอา
รับยอดลาก่อนเอาแล้ว
แต่ละคน
อะไรอ่ะ
แต่ละคนนี้กูจะรู้ไอ้
โคตรเครียดอะ แต่ว่าตัวแม่งเครียดไหวสัตว์